สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าจ้า สิมาผัดหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
ผัดหน่อไม้เสิร์ชซีน หมู
เสือซีนหมู
ก่อนอื่นจะโอนกามาอัน ซอย
ขิง
ซอยขิง เสิร์ฟให้มันหอมเนาะ
อืมให้มันหอม
ซอยเป็นอันน้อยๆ
สบายดีพี่น้อง มา เบิ่งให้ตาอ้นนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้า ให้มานั่งเบิ่ง
อืมเบิ่งวิธีเพิ่นอะไรพี่น้องกะกะหน้า ที่เฮ็ด อืม ขั่วซี้นหมูเนาะ
จ้าใส่หน่อไม้จ้า
ใส่น้ำมันนะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรตาอ้นนะ
อืม
ล่างแล้วบ่ใบคิว ล้างใบคิวนี่ล้างไป
บอกคือแบบ คนบอกประกอบอย่างเงี้ย ร่างอันไม่ปวดแน่แน่แน่อยู่ ไปช่วยแล้วเขาก็ให้เจ้าพัด เข้าใจ นี่เขาเตรียมให้เจ้าก็ไปเอาไปพัด อืมเอาไปถุงยาง นี่ ผัดหน่อไม้ใส่หมู
ว่าอ้นน้อยไปใส่
ไปหาเห็ด
อ้าวไปแหละ
ไปแล้ว
ไปกับไผน่ะ
ไปกับไม่เท่า
อ๋อ
กับไม่เท่าน้อยนั่นแหละ เครื่องเขาเป็นอะไรนางน้อย น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ เออปล่อยน้ำใส่ก่อนแล้วก็จะเอาน้ำยาใส่ นี่ พอ หมูกะเอาน้อยหนึง พอ เหลือก็กินหน่อไม้
อืมนี่ก็คือกัน
ประหยัด มีดมาดูเฮ้ย โอ้ยซอยน้ำโพสิขาดบน อืมพอ เก็บไว้อัน
ใส่ตู้ไว้เนาะ
แม่นจ้า กินสำนี้พอ กินหลายไปได้ ช่วงนี้ยุคโควิดต้องประหยัดประหยัด <laughs> ช่วยตอนน้อยๆขัวใส่ หน่อไม้ พอมีนัวๆแล้วก็ย่าแหละ อันนี้ผ้าอันครอบอันนี้จักสิเฮ็ดจังไดดอกพี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่าเอาผ้ามาปู คนก็เฮ็ดเตียงครอบใส่มันเกะกะเอาเตียงไปใส่หั่น เพราะว่ามันหมูเฮาล้างถ้วยล้างบ่วงเพราะว่าเฮาก็เอาเตียงมา ไว้เครื่องอยู่นี่แหละ นี่ก็วาง ทำหันซื้อเครื่องเปื้อนเครื่องหยังเขาก็วางค่ะไว้ล่าง ลืมกะและหญ้าเฮือน มานี่กับท่อบ่ได้เอายับไปพุ่นเนาะ เขาบัดขุดแล้วเขาจังมาเห็น ตอนสร้างเฮือนน่ะนะ ฉันก็เอายับไปพุ่นมันก็บ่เกะกะวางนี่ บ่ได้กะใส่ว่าเราต้องเกาะตัวนี้ออกมาอีกห้าเมตรสิบเมตรบ่ ห้าเมตร ห้าสิบห้าห้าเมตรคูณสิบ มันกะออกไปคุณได้มันกระทั่งตัวนั้นอยู่นอกคุณแล้วนะ สิพอดี
ว่าตัวหนึ่งมาซอยซอย
ชาวอ้นน้อยเอาไป
ตัวแขวงงได้
ตัวดำได้
มันคือตัวแขวงเอา
ตัวได้ตัวเขียว ตะกี้เห็ดกินกับข้าวต้องปาดเอาเถอะละน้อยสำนี่แหละพี่น้อง ขัวใส่ผัก พอให้มันมีน้ำนัว ซี้นงัวซี้นงัวก็บ่ค่อยซื้ออีกสิซื้อซี้นหมูมาถึกแน่ งัวซี้นกล้วยบัดแพง สองสามร้อย อันนี้โลเท่าไหร่นี่เฮ้ย ห้าสิบ ร้อยปลาย ห้าสิบพันกะ ร้อยหกสิบแต่ว่า ร้อยหกสิบบาทแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จักไหนไดวะ
ไม่เจอกันนานที่ไหนบ้าง ไม่นาน
เฮ้ย แตกนี้วะนะ
เป็นคลิปบางอย่างจะส่งมาให้ เห็นเลย
ย่างก็ย่อแข้งย่อขาแน่เลย ถูตาตาดไป ย่างแบบเจ้าน่ะโจรมันหูเบิด
ห้องบทไทยรัฐ
เออหมายถึงหมายถึงเปรียบเปยเขาเอิ้นนะ เขาเจ้าเปรียบเปยเขาว่าการย่างให้ย่อแข้งย่อขาขึ้นแน่มันจังบ่ทูตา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 อันโจรโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วสู่เสียงย่างมันมาแล้วเขาว่าเขาได้ยินเนาะ คอยสมมุติให้ฟังอันนี้นะ
ตอนนี้เขาก็มาทอดกระเทียมเลยพี่น้องเลย ขัวกระเทียมมันแห้งก่อนพี่น้องเลย บัดนี้เขาก็สิมาเอาเครื่องลงก่อนเลยพี่น้อง มาเช็ด ผัดหมูเลยพี่น้อง ใส่หัวชีไข่ใบมะกรูดแล้วก็ มะเล่นนะพี่น้องมะเล่น แล้วก็พริก ตอนต่อไปก็เอาหมูลงใส่พี่น้องเลย นี่นะแม่ครัวพี่น้อง ใส่อันนี้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ที่ปฐพงศ์มาขายวานนี่พี่น้อง ใส่เบิดเลยบ่ เบิดเลยพี่น้อง
เบิดแล้วไว้เฮ็ดหยัง
ใส่เบิดเลยเนาะ อ่าโทษพี่น้องเลย
แกงก็แข็งแล้วต้มก็ต้มแล้ว
ขัวมัน
เอามาคั่วมัน
ที่จะเมนูหน่อไม้
เติมน้ำมันก่อน
เห็นตะวันเติมน้ำมันใส่พี่น้อง โอ้ยขอโทษ ต่อไปก็ใส่นะพี่น้องเลย
เครื่องปรุง
ซอสหอย เครื่องปรุงเลยพี่น้อง
เธอ
กินข้าวเจ้าแล้วขาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่กินข้าวเหนียวเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียวพัดกินข้าวเหนียว
ผัดข้าวเหนียว ก็เป็นนะ
กินได้คือเก่า
หน่อไม้เขาต้มซะก่อนนะพี่น้องหน่อไม้ แต่บ่ต้มขมเลยแล้ว
พี่เป๊ะอะไร
ตอนนี้ก็เริ่มผัดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมากินเมนูผัดตาอ้นพี่น้องผัดใส่หน่อไม้
กินกับข้าวง่ายๆจ้าพี่น้อง
หมูใส่หน่อไม้ กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมข้ามโฆษณาไว้เบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ทุกไลค์ อ่ะบ๊ายบายพี่น้องลาไปก่อน ไปทุกพี่น้องเลย แซ่บๆพี่น้อง